เริ่มจากต่อมใต้สมอง ต่อมใต้สมองมีสองส่วนนะ ส่วนหน้ากับส่วนหลัง ส่วนหน้าเรียก anterior pituitary gland anterior pituitary gland อ่ะน้องหาที่เลคเชอร์ด้านซ้ายนะฮะ อย่าปล่อยไว้เฉยๆนะ ต้องเรียนไปจดไปนะ ด้านหลังนะเรียก posterior pituitary gland คำว่า posterior แปลว่าด้านหลัง อ่ะทุกคนฟังนะคำว่า anterior ว่าข้างหน้าคำว่า posterior แปลว่าด้านหลัง อ่ะแล้วเงยหน้าฟังพี่บาสท่านบอกว่าต่อมใต้สมองส่วนที่สร้างฮอร์โมน คือต่อมใต้สมองส่วนหน้า ส่วนหลังไม่ได้สร้างนะ ส่วนหลังเก็บฮอร์โมนที่มาจากไฮโปทาลามัส เช่นฮอร์โมนที่ชื่อว่า ADH ไฮโปทาลามัสจะมีฮอร์โมนชื่อ ADH สร้างและส่งมาที่ต่อมใต้สมองส่วนหลังนะครับ ADH กับออกซิโทซิน ฉะนั้นทุกคนจำนะ ต่อมใต้สมองส่วนหลังไม่ได้สร้างฮอร์โมน แต่มีหน้าที่เก็บฮอร์โมนที่สร้างจากไฮโปทาลามัส ต่อมใต้สมองส่วนหลังไม่ได้สร้างฮอร์โมน แต่มีหน้าที่เก็บฮอร์โมนที่สร้างจากไฮโปทาลามัส เก็บฮอร์โมนที่สร้างจากไฮโปทาลามัส เมื่อเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ทุกคนฟังนะ จ้องนะ ไฮโปทาลามัสจะสร้างฮอร์โมนมากระตุ้นต่อมใต้สมอง ฮอร์โมนที่สร้างจากไฮโปทาลามัสมากระตุ้นต่อมใต้สมอง ชื่อว่า releasing hormone releasing hormone จะกระตุ้นต่อมใต้สมองส่วนหน้าให้หลั่งฮอร์โมน FSH อ่ะขอคำประโยคนี้ก่อนสั้นๆ เงยหน้า 1 2 3พูดครับไฮโปทาลามัสสร้าง RH กระตุ้นต่อมใต้สมอง ให้สร้าง FSH ดังนั้นน้องจะเห็นว่ารังไข่เป็นคนสร้างฮอร์โมนเพศ ฮอร์โมนเพศทำให้ร่างกายเปลี่ยน แต่รังไข่มีหัวหน้าคนที่สั่งเขาคือต่อมใต้สมอง ต่อมใต้สมองเจ๋งกว่านั้นอีก มีคนสั่งเขาอีกทีหนึ่งคือไฮโปทาลามัส ไฮโปทาลามัสสั่งต่อมใต้สมอง ต่อมใต้สมองสั่งรังไข่อ่ะพูดครับไฮโปทาลามัสสร้าง RH เงยหน้าจ้องแล้วพูดครับ releasing hormone กระตุ้นต่อมใต้สมองให้หลั่ง F ละ FSH FSH จะมากระตุ้นรังไข่ ให้ไข่ฟองเล็กๆ เกิดการพัฒนา ทุกคนตอบด้วยกัน ไข่ฟองเล็กๆ เรียกว่า primary อะไรนะ primary follicle พูดครับ primary follicle primary follicle โตขึ้น โตขึ้นนะครับ กลายเป็น Graafian follicle ไข่ที่ฟองโตเต็มที่ เราเรียกว่า Graafian follicle Graafian follicle Graafian follicle คือไข่ที่ฟองใหญ่เต็มที่พร้อมจะหลุด ไข่ที่ฟองใหญ่เต็มที่จะสร้างฮอร์โมนชื่อเอสโตรเลยนะ เอสโตรเจน เอสโตรเจนทำให้ผู้หญิงมีลักษณะเพศหญิง และเอสโตรเจนยัง นะฮะ เอสโตรเจนยังยับยั้ง FSH และกระตุ้นการหลั่ง LH เมื่อไข่สุกเต็มที่ผู้หญิงจะมีฮอร์โมนเพศหญิงเต็มที่ ผู้หญิงก็จะสวยเต็มที่ เอสโตรเจนทำให้มีลักษณะเพศหญิง ทุกคนตอบนะ การมีเอสโตรเจนแสดงว่าไข่อะไรแล้ว สุกแล้ว เอาใหม่ การมีเอสโตรเจนแสดงว่าไข่สุกแล้ว การที่ไข่สุกแล้วคือไม่ต้องการ F อะไรแล้ว FSH แล้ว แต่ว่าต้องการ L ละ LH เอสโตรเจนจะยับยั้งการหลั่ง FSH แต่กระตุ้นการหลั่ง LH เอสโตรเจนจะยับยั้งการหลั่ง FSH แต่กระตุ้นการหลั่ง LH ยับยั้งการหลั่ง FSH แต่กระตุ้นการหลั่ง LH นะครับ เอสโตรเจนทำให้เกิดการหลั่ง LH เพราะไข่สุกแล้วไข่ก็อยากตกนะฮะ เอสโตรเจนก็จะไปกระตุ้นต่อมใต้สมอง ไปยับยั้งการหลั่งน้องฟังนะ เอสโตรเจนนะยับยั้งการหลั่ง FSH เขาจะกระตุ้นให้ไฮโปทาลามัสหลั่งฮอร์โมนชื่อว่า inhibiting hormone inhibiting hormone จะไปยับยั้งการหลั่ง FSH แต่ว่าจะไปกระตุ้นไฮโปทาลามัสให้หลั่ง LHRH LH releasing hormone LH releasing hormone ให้ไฮโปทาลามัสกระตุ้นต่อมใต้สมองให้หลั่ง LH พูดตามพี่สั้นๆครับ เอสโตรเจนยับยั้ง FSH กระตุ้น LH คิดตามนะ ตอนนี้ไข่สุกแล้ว เมื่อไข่สุกแล้วต้องการให้ไข่อะไร ตก ต้องการให้ไข่ตก เราจึงพบว่าเอสโตรเจนจะกระตุ้นให้หลั่งฮอร์โมนชื่อ LH LH เป็นฮอร์โมนทำให้ไข่ตก LH ทำให้เกิดกระบวนการตกไข่ กระบวนการตกไข่เรียก ovulation ปึ้ง ไข่ระยะที่หลุดออกมาก็คือ secondary oocyte ไข่ระยะที่หลุดออกมาก็คือ secondary oocyte นะครับ ก็เมื่อวานนะครับ เมื่อวานพี่วัดโพสต์ผลเลือดกุมะนาว ถ้าใครแอบเห็นจะเห็นว่าปกติเลือดเราเนี่ย1 cc นะครับ มีเม็ดเลือดขาวประมาณเท่าไหร่นะ ประมาณ 8,000 ถึง 11,000 ของเจ๊ปาไป 30,000 นิวโทรฟิลปกติมี 55% ใช่ไหมครับ ของเจ๊ปาไป 95% 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ นั่นแสดงว่ากำลัง bacterial infection กำลังติดเชื้อแบคทีเรียในร่างกายนะฮะ พอติดเชื้อแบคทีเรียก็ต้องให้ยาปฏิชีวนะ แล้วก็ hematocrit น้องจำคำนี้ได้ไหมครับ hematocrit เจ๊ 33% นะฮะ ปกติประมาณ 45 ในผู้ชายนะ ประมาณ 45 อันนี้แสดงว่าเม็ดเลือดแดงมีน้อยกว่าปกติถูกไหมครับ น้องว่าพี่ควรให้เจ๊กินอะไรครับหลังจากเนี้ย ตับ ถูกต้อง ตับ ไม่ใช่ว่าเปิดตับให้เจ๊กินคือหมายถึงก็ต้องไปไปให้ฟัวกราอย่างเงี้ยเพราะว่า พอกินตับเขาได้ฮีโมโกลได้เลือด ทะลึงได้เลือดได้พอกินตับได้อะไรครับได้เหล็กถ้าเหล็กเอาไปสร้างฮีโมโกลบินนะครับทำให้เขาสร้างเม็ดเลือดแดงเพิ่มขึ้นได้เนี่ย นะครับ อ่ะฟังต่อนะ ขอแค่นี้ก่อนบนกระดาน1 2 3พูดครับ FSH ทำให้ไข่สุก ไข่ที่สุก สร้างเอสโตรเจน เอสโตรเจน ทำให้มีลักษณะเพศหญิงเอสโตรเจนยับยั้ง FSH กระตุ้น LH LH ทำให้ไข่ตกเมื่อไข่ตก LH จะหลั่งช่วงกึ่งกลางรอบเดือนครับ LH จะหลั่งนะช่วงกึ่ง กลาง รอบเดือน LH จะหลั่งช่วงกึ่งกลางรอบเดือน คือวันที่14ทำให้ไข่ตก เมื่อไข่ตกแล้วจะเกิดเป็นแผล ทุกคนตอบทุกคนเรียนมาแล้วตอบนะแผลที่เกิดจากการที่ไข่ตกเรียกว่าคอร์ปัสละ คอร์ปัสลูเทียมแผลนี้เรียกคอร์ปัสลูเทียม คอร์ปัสลูเทียม คอร์ปัสลูเทียมจะสร้างฮอร์โมนชื่อว่าโปรเจสอะไรนะโปรเจสเตอโรนคอร์ปัสลูเทียม จะสร้างฮอร์โมนชื่อโปรเจสเตอโรน จะสร้างฮอร์โมนชื่อโปรเจสเตอโรน โปรเจสเตอโรนจะกระตุ้นให้มดลูกหนาตัว ทุกคนตอบนะผนังมดลูกชั้นที่หนาตัวชื่อว่า endo อะไรนะ endometrium และนอกจากนั้นคอร์ปัสก็จะสร้างฮอร์โมนอีกตัวคือเอสโตรเจนด้วยเหมือนกัน คอร์ปัสสร้างได้2ตัวคือเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรน เอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรน นะครับคอร์ปัสกระตุ้นการสร้างเอสโตรเจนกับโปรเจสคอร์ปัสสามารถสร้างเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ ทำให้ผนังมดลูกหนาตัว ผนังมดลูกที่หนาตัวเรียก endometrium โปรเจสเตอโรนทำให้มี endometrium หาก ไอ้เจ้าผนังมดลูกสลายตัวไป หากคอร์ปัสลูเทียมสลายตัวไปผนังมดลูกก็จะหลุดออกมาเพราะว่าโปรเจสหาย ถ้าคอร์ปัสหายโปรเจสหาย ถ้าโปรเจสหายผนังมดลูกสลายออกมากลายเป็นเลือดเรียกประจำอะไรประจำเดือน เรียกประจำเดือน <coughs> นะครับ ข้อนี้เราจึงพบว่า ถ้าเกิด แผลตรงนี้สลายไป ก็จะเกิดเป็นประจำเดือนเกิดเป็นเลือดประจำเดือน โอเคนะ อ่ะ ทีนี้ ถ้า แผลตรงนี้ยังคงอยู่ นะครับเช่นเวลาที่ตั้งครรภ์ ลูกจะสร้าง ACG ทำให้แผลไม่สลายแผลไม่สลายไอ้นี่ก็ยังอยู่ไอ้นี่ยังอยู่ผนังก็ไม่พังก็จะเมนไม่มาฉะนั้นเมื่อไหร่เมนไม่มาแสดงว่ามีโอกาสตั้งครรภ์มันเมนไม่มาสัก2 เดือนหลังมีเพศสัมพันธ์แสดงว่ามี embryo ฝังตัวอยู่นั่นเอง นะครับและอันนี้พวกเราได้ไปวาดรูปมา นี่แสดงว่าเราคงได้ทบทวนมารอบหนึ่งละเอาละทีนี้วันนี้พี่จะสอนประเด็นหลักอีกข้อหนึ่ง อ่ะน้องวาดขึ้นมานะ ว่าในรอบเดือนรอบหนึ่งเนี่ยมี24 วัน มี28 วัน วันที่ตกไข่ คือกึ่งกลางรอบเดือนคือวันที่14เรามาดูกันว่าแต่ละช่วงของรอบเดือนมีช่วงไหนกันบ้าง เริ่มนะสมมุติว่ารอบเดือนรอบหนึ่ง รอบเดือนรอบหนึ่งมี28 วัน รอบเดือนรอบหนึ่งนะครับมี28วันนี่วันที่1อันนี้วันที่28รอบเดือนรอบหนึ่งมี28วันวันที่ตกไข่คือวันที่14วันที่ตกไข่คือวันที่14ทุกคนฟังพี่บาสนะ ตั้งแต่วันช่วงแรกถึงก่อนตกไข่ช่วงนี้เป็นช่วงที่ follicle พัฒนา เราเรียกช่วงนี้ว่า follicle stage เราเรียกช่วงนี้ว่า follicle stage นะฮะอ่ะไปต่อนะระยะที่ไข่โตเนี่ยไข่โตนี่ไม่ได้หมายความว่าน้องไปทำมันบวม ไม่ใช่อันนั้นน้องพี่ขอเคลียร์ด่วนนะฮะตรงนี้ ไม่เรียกว่าไข่โอเคไหมห้ามเรียกว่าไข่ไข่คือเซลล์สืบพันธุ์เพศหญิงถูกไหม อันนี้เรียกอันอะไร อันทะห้ามพูดคำว่าไข่อุ้ยตายแล้วไข่แตะไข่บ้าอะไรเองไม่มีไข่ นะเราเตะผ่ามาอันนี้เขาเรียกว่าเตะผ่าอัณฑะไม่ใช่ไข่ดังนั้นเลิกพูดสักทีว่าของผู้ชายมีไข่นะฮะนั่นเรียกว่าอัณฑะนะไข่อยู่ในรังไข่ผู้หญิงฟรี ช่วงที่ follicle พัฒนาเรียก follicle stage น้องว่าช่วงนี้ฮอร์โมนอะไรจะสูง FSH ถูกไหมช่วงเนี้ยเราวัด ประมาณ FSH จะสูงวื้อแบบนี้ แล้วก็ตอนไข่สุกเต็มที่ FSH ต่ำ แล้วก็มาสูงอีกช่วงหนึ่งช่วงที่ช่วยให้ไข่ตก FSH ช่วยไข่ตกด้วยลองคิดตามดิแล้วก็หลังจากนั้นก็จะต่ำ นะครับหลังจากนั้น FSH จะต่ำละเพราะว่าไม่มีบทบาทแล้วไข่สุกแล้วไข่ตกแล้วจะต่ำละช่วยพี่บัตรคิดนิดหนึ่งน้องครับ ฮอร์โมน FSH ถูกยับยั้งโดยเอสโตรเลยนะ เอสโตรเจนเมื่อไหร่มีเอสโตรเจนเมื่อนั้น FSH ต่ำถูกไหมทีนี้เราจะเห็นว่า ปึ๊บ เราจะเห็นว่าช่วงที่ไข่สุกเนี่ย เอสโตรเจนสูงใช่ไหมฟ้าพอเอสโตรเจนสูงเอสโตรเจนไปยับยั้ง F ละ FSH เอสโตรเจนสูง FSH ต่ำถูกไหมครับโอเคนะ A นี่คือ FSH เขาจะสูงช่วงต้นนะครับ อ่ะต่อไป LH อ่ะ LH จะไม่สูงแต่มาสูงช่วงเดียวคือช่วงไข่ตกปึ๊บ แล้วก็ต่ำเลย โอเคไหมงั้นถ้าน้องเห็นฮอร์โมนตัวหนึ่ง เวลาน้องดูฮอร์โมน ให้น้องดูเปรียบเทียบกับระดับความสูงของมันเอง อย่าไปเทียบกับคนอื่นนะเทียบกับระดับของมันเองในช่วงรอบเดือนไม่ต้องไปเทียบกับฮอร์โมนตัวอื่นรู้เรื่องไหมฮะเดี๋ยวจะงง นะน้องถ้าน้องเจอฮอร์โมนตัวหนึ่งในช่วงรอบเดือนอ่ะมันต่ำมาตลอดเมื่อเทียบกับของมันเองแล้วมันโดช่วงตกไข่รู้เลย LH โอเคไหมอ่ะเงยหน้าตอบอย่าเพิ่งเขียนนะตอบพี่บาสฮอร์โมนอะไรเอ่ยทำให้เกิดการตกไข่ตอบ LH ไม่ต้องจดเลยทั้งสิ้นรูปนี้ไม่ต้องวาดเชื่อพี่ฮอร์โมนอะไรเอ่ยทำให้ไข่สุกตอบ F ละ FSH ถ้าน้องเห็นฮอร์โมนที่สูงตั้งแต่ช่วงที่ไข่ค่อยๆพัฒนาอันนี้คือ FSH แน่นอน ถ้าน้องเห็นฮอร์โมนที่สูงช่วงตกไข่โดขึ้นมาที่เหลือต่ำ LH แน่นอนทันไหมถ้าน้องเห็นฮอร์โมนที่สูงหลังตกไข่เท่านั้น หลังตกไข่คือไข่ตกไปแล้วอ่ะมันถึงสูงตลอดเวลามันต่ำมาตลอดเพราะไข่ตกไปแล้วมันค่อยสูง อันนี้มีตัวเดียวอ่ะฮอร์โมนที่สูงหลังตกไข่คือฮอร์โมนที่สร้างจาก corpus luteum ฮอร์โมนอะไร โปรเจสเตอโรนถูกไหมอันถ้าน้องเจอฮอร์โมนตัวหนึ่ง สูงหลังตกไข่เท่านั้นน้องฟันธงตัวนี้คือโปรอะไรนะโปรเจสเตอโรนถูกไหมฮะเป็นฮอร์โมนที่สูงหลังไข่ตก ไหวเปล่า ต่อไปถ้าน้องเจอฮอร์โมนตัวหนึ่งสูงช่วงที่ไข่สุกเต็มที่ด้วยและสูงช่วงหลังตกไข่ด้วยเพราะว่าฮอร์โมนตัวนี้สร้างจาก corpus ก็ได้ถูกไหมครับฮอร์โมนตัวนี้คือฮอร์โมนเอสโตรเจนครับ ตอนไข่สุกเต็มที่เนี่ยตอนไข่สุกเต็มที่มันก็สูง ให้ไข่สุกเย่แล้วพอไข่ตกไปแล้ววู้มันก็สูงอีก ตอนนี้สร้างจาก Graafian follicle ไข่ที่สุกเต็มที่ส่วนอันนี้สร้างจาก corpus อะไร corpus luteum แต่ช่วงนี้ตอนไข่สุกแล้วพอไข่ตกไปเนี่ยไข่ตกไปมันสร้างไม่ได้อยู่ช่วงหนึ่งถูกไหมเพราะไข่ตกไปแล้วไม่มี Graafian follicle เอสโตรเจนก็หายไปแต่พอมี corpus luteum corpus luteum ก็สร้างเอสโตรเจนอีกรู้เรื่องไหมครับเราจึงเห็นว่าฮอร์โมนที่โดสองช่วงให้โดทั้งช่วงก่อนตกไข่แล้วมาโดอีกช่วงนึงหลังตกไข่คือสร้างได้จาก corpus ด้วยอันนี้คือเอสโตรละเอสโตรเจนอ่ะเงยหน้ามองพี่บัส มองมือพี่นะ1 2 3ฮอร์โมนที่สูงก่อนตกไข่ แล้วก็ต่ำอันนี้คือ F อะไร FSH ฮอร์โมนที่ สูงช่วงไข่ตกให้ L ละ LH ดีมากฮอร์โมนที่สูงหลังตกไข่ท่านนี้ โปรเจสเตอโรนฮอร์โมนที่สูงช่วงทั้งก่อนตกไข่ และหลังตกไข่คือเอสโตรเจนเวลามองฮอร์โมนมองตัวมันเองเทียบกับตัวมันเองไม่ต้องไปเทียบกับฮอร์โมนตัวอื่นโอเคไหมมองระดับของตัวมันเองอะว่าแต่ละช่วงฮอร์โมนอะไรเอ่ย นะอย่าไปมองอุ้ยนี่พี่บาสนะ LH มันสูงจะตายไม่เอาเรามองเทียบกับตัวมันเองว่ามันต่ำเมื่อเทียบกับช่วงนี้ถูกไหม โอเคไหมมองว่ามันต่ำเมื่อเทียบกับฮอร์โมน LH เองช่วงอื่นๆ นะครับนั้นฮอร์โมนที่ไม่เวลามองทีละตัวนะไม่ต้องไปมองตัวอื่น อ่ะเงยหน้ามองพี่บาส ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงใช้ sense เดาแล้วตอบดูต่อไปนี้พี่จะทำหน้าที่เป็นวาทยากรเป็น conductor วงดนตรีเอาละวงดนตรีบาสกุศลธรรมาพร้อม1 2 3หน้าที่น้องตอบว่านี่คือฮอร์โมนอะไร เฮ้ย โปรเจ good test นะฮะ good experience นะฮะเอาใหม่ไอ้ เก่งมาก FSH ก่อนตกไข่เท่านั้นที่เหลือต่ำเอายาวๆแบบนี้ก่อนตกไข่สูงที่เหลือต่ำ โอเคไหมไม่ต้องเอารายละเอียดก่อนตกไข่สูงที่เหลือต่ำ FSH เอสโตรเจน good test ฮอร์โมนอะไรเอ่ยอ่ะเป็นเรื่องเป็นราวแล้วขอวิชาการทำหน้าหล่อๆบ้าง ฮอร์โมนอะไรเอ่ย ที่สูงช่วงตกไข่ตอบ LH ฮอร์โมนที่สูงช่วง ovulation state ฮอร์โมนที่สูงช่วง ovulation state ระยะที่มีการตกไข่คือ LH follicle โตทุกวันฉันเลยเริ่มจะไว้วันฉันจะ ovulation หรือไงต่อไปฮอร์โมนที่สูงช่วงหลังตกไข่ที่รักช่วงหลังตกไข่ ดีมากโปรเจสเตอโรนที่ช่วงหลังตกไข่เนี่ยระยะนี้เป็นระยะที่มี corpus ละ corpus luteum เราเรียกระยะนี้ว่า corpus luteum state corpus luteum state โอเคไหม เอาละ ถ้าเด็กๆพอ get นะครับ เรามาดูรูปนี้กันนิดนึงนี่คือสิ่งที่พี่น้องน้องต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับว่าจริงๆฮอร์โมนมันไม่ได้เป๊ะเพราะผู้หญิงแต่ละคนก็มีฮอร์โมนไม่เท่ากัน เช่นผู้หญิงวัยประจำเดือนเหือดแห้ง นะครับวัยหมดเมนเนี่ยเอสโตรเจนก็แทบไม่มีเลย ต่ำเตี้ยเรียดิน หรือผู้หญิงบางคนที่ เป็นผู้หญิงดูน่ารักจังเราอยากคุยกับเขาจังเขาชื่ออะไรอะโทษครับน้องชื่ออะไรเหรอครับหนูชื่อจอยค่ะ <laughs> อันนี้แสดงว่ารังไข่เขาไม่ค่อยยอมสร้างเอสโตรเจนไงคือแบบต่ำเตี้ยเลียดินฉะนั้นน้องอย่าไปคาดหวังว่ากราฟฮอร์โมนจะเหมือนกันในทุกคนไม่มีทางเหมือนกัน เพียงแต่ต้องดูรูปลักษณ์ว่าอ๋อดูแบบ conductor อะไรเงี้ยว่าอ่ะมันดูต่ำนะ มันดูไม่สูงนะแต่ว่าช่วงตกไข่มันสูงกว่าชาวบ้านอ๋อนี่ LH ชัวร์ มันอาจจะไม่ได้โดมาแบบนี้ก็ได้ หรือเอสโตรเจนเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ให้แบบในกราฟอาจจะเป็นแค่ให้อันนี้ก็ยังมีอยู่อย่างเงี้ยนะครับ เราดูรูปลักษณ์ของมันนะครับ เอาละ เราบอกว่าถ้าเกิดการตั้งครรภ์ embryo จะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งมายับยั้งการสลายตัวของ corpus luteum ฮอร์โมนตัวนั้นคือ HC ละ HCG อ่ะพูดตามพี่บาส1 2 3 Human Chorionic Gonadotropin again Human Chorionic Gonadotropin 1 2 3 Hu ละ Human Chorionic Gonadotropin ย่อ S อะไรนะครับ HCG HCG มีหน้าที่ในการยับยั้งการสลายตัวของ corpus ทำให้ corpus ยังคงอยู่ ถ้า corpus ยังคงอยู่ก็จะไม่มีเมน ก็จะไม่มีประจำเดือน แต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ถ้า corpus luteum เนี่ยสลายตัวกลายเป็นแผลสีขาว แผลสีขาวที่เกิดจากการสลายตัวของ corpus luteum เราเรียกว่า corpus albicans เมื่อไหร่ corpus luteum สลายตัวไป กลายเป็นแผลสีขาว เรียกแผลสีขาวว่า corpus albicans นะฮะเห็นไหมนี่คือแผลที่สลายไปแล้ว corpus albicans ก็จะสร้าง progest ไม่ได้ ถ้าสร้าง progest ไม่ได้ corpus albicans corpus luteum หาย หาก corpus พินาศลงผลก็คือสร้าง progest ไม่ได้ ไม่มีโปรเจสเตอโรน endometrium ก็สลายกลายเป็นเมนส์ลองเช็คตัวเองนะครับ ใครไม่เติมกรอบนี้วาดให้พี่นะครับ ว่าหาก corpus luteum สลายตัวจะเกิดอะไรขึ้น corpus สลายตัวเป็น corpus albicans corpus albicans ไม่สามารถสร้าง progest ได้เหมือน corpus luteum corpus albicans คือ corpus luteum ที่สลายตัวไป ซึ่งเราไม่สามารถสร้าง progest ได้เหมือนเดิม ผลที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อไม่มี corpus luteum ก็จะไม่มี progest เมื่อไม่มี progest endometrium จะสลายตัว กลายเป็นเลือด เราเรียกเลือดนี้ว่าประจำเดือนครับ เรียกเลือดนี้ว่าประจำเดือน ประจำเดือนคือ endometrium ที่หลุดออกมา ทางช่องคลอดนั่นเองครับ โอเคนะครับ พอได้นะ อันนี้คือขั้นตอนที่เกิดขึ้นในกรณีที่ เกิดประจำเดือน แต่ถ้าไม่เกิดประจำเดือนนะครับ มีการฝังตัว มี HCG อันนั้นก็คือกรณีที่มีการตั้งครรภ์ครับ